สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ดพ่อนุพารวย ก่อนรับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเลขที่ออกมาไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กับบรรยากาศดีๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน แอดมินก็จะได้พามาติดตามแนวทางนะครับ จากวัดป่าเขาพระลานเพชร อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หากท่านผู้ชมอยากมากราบไหว้หรือสักการะนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้พามาติดตามขอโชคขอลาภกับปู่พญานาคราชนะครับ ทั้งปู่นาคีและปู่นาคานะครับ จากวัดป่าเขาพระลานเพชรไปติดตามรับชมแนวทางกันเลยครับ ว่างวดนี้จะมาเป็นตัวไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ ท่านผู้ชมคงจะเห็นเหมือนกันนะครับ เพราะตัวเลขออกมาชัดมาก เลขธูปปู่นคราชนะครับ ท่านก็ให้มา สาม สี่ หก ส่วนสองตัวนะครับ สาม สี่ สาม หก และ สี่ หก นะครับ วันนี้แอดมินก็ได้พามาติดตามแนวทางของปู่นคราชนะครับ ขอบารมีของปู่นาคราชนะครับ ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์สมบัติ
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียา
เปิดบารมี ศัตรูแพ้พ่ายอันตรายไม่มี เงินทองไหลมาเทมากิจการรุ่งเรือง
น กรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพ
ติดขัดไม่มีโชคดีมีชัย สำเร็จร่ำรวย
ธายะนิพานายะสัง
ให้ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้น สิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นดี
วัต ติจะธรรมาจะสา
และขอให้บุญวาสนาช่วยส่ง
ธิภ เว
มีวาสนามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
มัชฌิมาปฏิปทา
และสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะขอตัวลาไปก่อน และท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเลขเด็ดพ่อนุพารวย หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ที่อยากจะทักทายหรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก็สามารถพิมพ์ทักทายกันได้ในใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ